โอฮากะหรือสุสานของคนญี่ปุ่นนะคะ วันนี้มาทำความสะอาด มาสวัสดีคุณปู่ที่นี่ คุณปู่ทวด พอคุณปู่ก็เพื่อนเยอะอยู่นะคะ วิวสวยด้วย ไม่น่ากลัว ที่สุสานนะคะเขาก็จะมีน้ำให้ มีกระแป๋งแล้วก็กระบวยให้ มีที่กวาดแล้วก็มีขยะให้ ถ้าเกิดเราอยากทำความสะอาดหรือทิ้งดอกไม้อันเก่านะคะ เราก็มาทิ้งที่ถังขยะได้เลย น้ำก็เอามาล้างล้างนะคะ ลูบๆล้างๆขัดๆถูๆ ก็จะมี ถ้าเรามาก็เราก็จะเตรียมเทียนแล้วก็ธูปมาจุดนะคะ ไม่น่ากลัวเลยที่นี่ บรรยากาศเกือบจะทั้งภูเขานะคะ จุดบริการเขาก็มีเป็นแบบห้องน้ำ ข้างล่างก็มีห้องน้ำ มีห้องรับรอง เหมือนล็อบบี้โรงแรมค่ะ สะอาดสะอ้านมาก เรื่องค่าใช้จ่าย โอ้ อันนี้หลักล้านนะคะ เกือบล้านบาท มันจะมีค่าบริการส่วนกลาง เขาเรียกว่าอะไรอะ ส่วนกลางที่เราต้องเสียด้วยนะคะ แล้วก็ค่าพื้นที่ ค่าพระ ค่าพระนี่แพงเลย ตัวแพงเลย เยอะเลยนะคะ